ขนมฮาโกยากิค่ะ
คาโบยากิ
ขนมครกญี่ปุ่น
นี่ อ๋อขนมครกอ๋อขนมครกญี่ปุ่น วันนี้ที่ งาน แผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมี ขนมครกญี่ปุ่นครับที่เห็นอยู่นี่ ชื่อร้านอะไรครับ
ซูชิอินดี้
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม มาเที่ยวงานนเรศวรก็อย่าลืมแวะนะครับ ร้านขนมครกญี่ปุ่น ของฝาก อันนี้เป็นงานผักตบชวาเหรอ
พิษณุโลกค่ะ
ของคนพิโลกเราเอง เขาเรียกหัตถกรรม
กรรมพื้นให้กลุ่มแม่บ้านมั้ง
ถัก ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้ครับราคาไม่แพง
ได้เลยค่ะหน่วยงานไหนมา
ครับตามเบอร์โทรครับท่านผู้ชม หัตถกรรมงานผักตบชวา ชุดนอน งานนเรศวรครับของขาย
ที่ตอกนวด
อย่างนี้ดึงไม่ได้ มันเป็นตาเป็นอะไรแข็งดึงไม่ได้ มันนึกได้มั้ง
งานนเรศวรมหาราช งานกาชาดจังหวัดพิษณุโลก ญาติครับ อันนี้เขา หมึกทอดเหรอ
ไข่ปลาหมึกทอดค่ะเป็นไข่หมึกแท้ไม่มี
อ๋อไข่ปลาหมึกทอด อ๋อมีไข่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นไข่อย่างเดียวเลย
ที่โลกโดยตรงหรือว่า
ขายในงานอยู่แล้วค่ะงานกาชาด
อ๋อแต่ไปทั่วทุก
ไปทุกงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ไปทุกงานกาชาดที่เรามีอ๋อ
ที่นี่ก็มาขายประจำอยู่แล้วค่ะงานเกษตรก็มาค่ะ
ก็ อ๋อขาประจำ ก็ตอนนี้ถ้าใครอยากจะมาชิมก็มาได้ยังงานยังเหลืออีกหลายวันนะครับ
จ้ามีเหลืออีก 9 วัน
ถึงวันที่ 20 เหลืออีก9วันนะครับกับเจ๊
ค่ะ กรุงศรีไข่หมึกทอดจ้าแต่ไม่ได้อยู่กรุงศรีนะอยู่ปทุม
ชุด อ๋อ ร้านกรุงศรีไข่หมึกทอดครับ
<laughs> ค่ะ มาได้ใหม่ๆเลยค่ะลูกค้าอร่อย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทะเลดองอันนี้อยู่พิษณุโลกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยู่ในพิษณุโลกอยู่จุดไหนของตลาดครับ
ตรงสถานีรถไฟตอนเย็นค่ะ
อ๋อรถไฟตอนเย็น
อ่า
สถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม ที่ดูช่อง YouTube นาคบัว ไปติดตามและพิสูจน์ความอร่อยกับ ทะเลดองนะครับ ขอบคุณครับ ของกินมากมายครับกับงานนเรศวรมหาราช
สำหรับท่านที่เดินทางไปผ่านมานะครับก็แวะมาทานขนม
นะ แมงจี ในตลาดพิโลกอยู่จุดไหนครับ
เป็นจะเข้า center อย่างเดียวเลย
อ๋อ
เข้าตามงานใหญ่ๆทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อติดต่อได้เนาะ
เดี๋ยววัดท่าหลวงแล้วก็เขาสมอแขก
ไป อ๋อต่องานประเพณีไปเรื่อยนะโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นโคกกระเดื่องก็ประยุกต์มานะครับ ของคนโบราณเราก็จะ ใช้โคกกระเดื่อง นี่คนไทย ที่ไหน
บึงกาฬค่ะ
บึงกาฬนึกว่าอยู่พิโลกใช่ หมูป่าเหรอ หมูป่าใช่ไหมฮะ
อ๋อเขาให้นม
หมูป่าเหรอ หมู เลสวนครับมีทั้งแพะมีทั้งหมู ให้อาหาร อันนี้อะไรหนูเหรอ
แต่ก็แต่ปีก
มือขึ้นครับนี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับเจ้าของร้าน
น้ำตาลครับ
น้ำตาล
น้ำตาลคือหล่อเท่ครับ
อ๋อ น้ำตาลขายปลาสวยงาม
ปลา
ครับเชิญครับ ได้ไหม โอเคอ่ะ ได้ไหม
ลือดิ
อยู่ที่รีวิว
ลือ
พูดดิพูดดิ
การครับลูกได้ครับ
ไม่ยอมพูดเลยพ่อค้า ผ่านประตู20 บาทงานกาชาด จังหวัดพิษณุโลกครับ
บัวลอยไม่ค่อยได้หมด
ทุกคนอ่ะ
ได้ทุกคนเนี่ย
เข้าไป อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ จากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดแพร่ครับ
อ๋อจังหวัดแพร่
ครับผม
ราคาถูกครับท่านผู้ชม
ราคาถูกเลยครับของดี
ลง YouTube
กำลังกินข้าวอยู่เลย
ครับ ข้าวเหนียวหรืออะไรครับ ปกติกินข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวครับผม
ข้าวเหนียวอยู่แพร่
ครับ
ครับ อันนี้เป็น เฟอร์นิเจอร์ มาจากจังหวัดแพร่ครับ จากโรงงานผลิตมาเอง ขายไม่แพงขายถูกเขาบอกอย่างนั้นครับ ของกินของใช้ทั่วไป
จากบางระจัน
อ๋อจาก organize บางระจันบางระจันกรุ๊ปนะครับเจเล็กนะครับ
คุณแบงค์
เป็น organize ที่มา
ผมแล้วเดี๋ยวงานต่อไปก็ไปจัดงานประจำปีเนี่ยใกล้ๆวังทอง
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอำเภออื่นหรือว่า จังหวัดอื่นๆเขาสนใจอยากจะใช้ บริการของ organize ชุดทีมเนี้ยมีเบอร์โทรอะไรติดต่อไหมครับ
ใช้แบบว่าไลน์เฟซบุ๊กไปที่แบงค์บางระจัน
อ๋อเข้าไปในนั้นได้เลย
ในคาราวานแบงค์บางระจัน
อ๋อแอดแอด
คาราวานแบงค์บางระจัน
อ๋อติดต่อตามนี้ได้เลย
จะในโทรศัพท์ขึ้นเลย
มีหมดเลย
มีเบอร์โทรมี
มีเบอร์อะไรหมดอยู่ในนั้นครับครับขอบคุณมากครับทีม organize ครับขอบคุณมากครับดีเจครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
18 19 20 แสดงแสงสีเสียงที่ไหนครับ
ครับที่บริเวณพระราชวังจันทร์ครับ
อ๋อที่เห็นอยู่นี่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอยู่นี่ครับ
ครับศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช 18 19 20
ครับ แสงสีเสียงแล้วก็มีการแสดงยุทธหัตถี
ครับก็แบบว่าละครอิงประวัติศาสตร์
ครับ
สมประสาน ประวัติความเป็นมาของพระองค์ท่านองค์ดำ
การแสดงของเด็กนักเรียนพิโลกวิทยาคม
ครับ
ครับผม ครับนี่บริเวณ สนามพระราชวังจันทร์เก่าที่ทาง <coughs> กาชาดจังหวัดได้จัดให้มีการแสดงแสงสีเสียง กับ สถานที่แห่งนี้นะครับ 18 19 20 มกราคมนี้เป็น3คืนสุดท้าย สถานที่ที่จัดแสดงแสงสีเสียงเดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมไปเดินดูหลายๆจุดนะครับ ที่ทางกาชาดจังหวัดพิษณุโลก จัดให้มีการแสดงแสงสีเสียง แล้วก็ละครอิงประวัติศาสตร์ พระราชวังจันทร์แห่งนี้นะครับกลางคืนที่ 18 19 มกราถึง 20 นะครับ3คืนสุดท้าย 18 19 20 เนี่ยครับเป็นสถานที่ ราชวังจันทร์เก่า เป็นตำหนักและเป็นพระราชวังในยุค ของ สมเด็จพระนเรศวรกับงานกาชาดแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรก็จะมีการจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงและแสดงยุทธหัตถีนะครับ เป็นพระราชวังเก่าครับเนี่ย แต่ละ สิ่งปลูกสร้าง แผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรพระราชวังจันทร์ครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ เป็น พระราชวังเก่าๆ ครับการแสดงแสงสีเสียง ใน แล้วก็การแสดงเหตุการณ์จำลอง ยุทธหัตถี ที่พระราชวังจันทร์เก่าที่ยืนอยู่นี่แล้วที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นพระราชวังของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จะมีการแสดงวันที่ 18 19 20 เดือนมกราคม 3 คืนสุดท้ายเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่าน ที่ อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือทั่วไปถ้ามีโอกาสมาก็ขอเชิญนะครับ การแสดงแสงสีเสียง วันที่ 18 19 20 มกราคม 2566 กับงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โอ้ แสงสีเสียง กับช่อง YouTube นาคบัวครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมา ยืนอยู่ใน แผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรหรือว่าพระราชวังจันทร์เก่า งานกาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง YouTube นาคบัว ขอให้ทุกท่านโชคดีเชิญชวนอย่าลืมมาเที่ยวนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ